สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็เมื่อไม่กี่วันก่อนใช่ไหมคะ แจ็คสันหวังเนี่ยมาไลฟ์ในเว่ยป๋อนะ ก็คือมีคนมาสปอยนะคะ งาน Super Ryce Bowl นะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นที่เซี่ยงไฮ้แล้วหนึ่งนะ ก็เป็นภาษาจีนอีกแล้วค่ะทุกคนฟังไม่ออกเหมือนเดิมนะคะ ก็แต่ว่ามีภาษาอังกฤษบ้างประปรายนะ ก็คือแจ็คสันหวังเนี่ยถามแอมเบอร์ว่าอยากจะโชว์อะไรในงานนี้นะ ก็แจ็คสันหวังนะคะถามเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าแอมเบอร์ตอบเป็นภาษาจีนทุกคนฟังไม่ออกนะ ก็เลยตัดอะไรได้ไม่มากนะคะ ใครอยากดูไลฟ์คลิปเต็มนะ ก็แอดก็ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วไปดูกันได้นะคะ ถ้าใครแปลออกก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะ แล้วนอกจากนี้นะคะทาง Super Ryce World ก็ได้ปล่อยภาพออกมานะคะ เป็น list เพลงที่จะใช้ในวันคอนเสิร์ตวันนั้นนะ ก็มีการเซ็นเซอร์ด้วยนะคะทุกคน ก็น่าจะเป็นเพลงใหม่ของพ่อนะ ก็น่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะ ก็รอดูกันนะคะ แอดก็ตื่นเต้นแล้วนะ อยากจะรู้ว่ามีเพลงอะไรใหม่บ้างนะ แล้วที่สำคัญนะคะ เหมือนกับว่าครั้งนี้นะจะไม่ใช่เพลงที่อยู่ใน list ของที่เล่นใน World Tour ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเพลงเก่าที่ทุกคนโหยหาอย่างเช่น Dawn of Us นี้นะคะ ทุกคนก็อยากฟังมากนะ แต่ไม่มีโอกาสได้ยินแจ็คสันร้องค่ะทุกคน ก็แอบอิจฉาเซี่ยงไฮ้แล้วหนึ่งนะ ก็ถ้าแจ็คสันผ่านมาได้ยินนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราก็อยากฟังนะคะที่รัก ค่ะอ้อนแล้วหนึ่งนะคะ เป็นที่รักแล้วหนึ่งนะทุกคน ก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากฟังใช่ไหม ก็วันนี้เอามาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรในวันที่มีคอนเสิร์ตเนี่ย แอดก็จะเอามาให้ดูกันนะคะ วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ